สวัสดีค่ะ วันนี้น้องต้นน้ำกับพี่อบจะมา ไม่ใช่รีวิว <laughs> มาอะไรคะ พูดดังๆหน่อย
มาน้ำพุร้อน
มาทำไม เอาแย่งกันละ มาทำไมคะ
มาให้อาหารปลา
มาให้อาหารปลา
มาให้อาหารปลาค่ะ
ต้นน้ำอยู่บ้านว่างๆ
ค่ะ ก็เลยมาให้อาหารปลากัน ที่ไหนคะ น้องต้นน้ำ น้องต้นน้ำครับ แนะนำสถานที่หน่อยเร็วที่ไหนคะ
ป่าเชียงราย
ฮะ
เชียงราย
เชียงราย น้ำพุร้อนบ้านโป่งพระบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันแล้วนะ
ดูก่อนนะดูวิธีนี้
น้องต้นน้ำ
นี่ผมจะล่อมัน
รอเลยค่ะ
ล่อหาเหยื่อ
เอาเลย เอาเลย นี่นะคะ ปลาเริ่มขึ้นแล้วค่ะ นี่ โอ้โห น้องต้นน้ำให้เยอะๆ พี่อบเอาอีกถุงมาให้ด้วยสิคะ
ผมให้หมดเลยกันครับ
ค่ะ ค่อยๆให้นะ
เราเป็นต้นน้ำตัวนี้
อ๋อ ไม่ก็แบ่งกันด้วยค่ะ <laughs> อย่าแย่งกัน สองคนนี้แย่งกันอีกแล้ว
ไปเยอะค่ะ
มี
ค่ะ ปลายังไม่ขึ้นนะคะ ต้นน้ำอย่าโยนสูงค่ะ
น้ำเอาไว้ใกล้ๆจะได้เห็นปลาด้วย
เออใช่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  นี่ไงคะ ปลาเริ่มมาแล้ว
นี่
ปลาเยอะมากค่ะวันนี้
ใช่ โอ้
เอาใหญ่ก็ต้นน้ำ
อุ้ยงูตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ไหมคะ
นี่ดู
โอ้โห น้องๆเห็นไหมคะปลา
มันแย่งกัน
ค่ะ แย่งกันเลยอะ ให้เยอะหน่อยค่ะ จะได้ปลาจะได้ขึ้น โอ้โห เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
เฮ้ยปลาอะไรน่ะ
แล้วก็มาให้อาหารปลา ปลาอะไรคะพี่อบ
ปลา อะไรไม่รู้อะ
<laughs> พี่อบไม่รู้จัก น้องต้นน้ำรู้จักไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อีก
ผมไปโรงเรียนแต่ไม่ได้เรียนเลย
เอ้า ยังไม่ได้เรียนเนี่ย ครูสอนยังไม่ถึงใช่ไหม ไม่รู้จักว่าเป็นปลาอะไรเลย บรรยากาศรอบๆนะคะ น
นี่เดี๋ยวนะคีรับ
่ นี่ค่ะ
มีอะไรอย่างหนึ่งครับ
นี่ค่ะ
พี่เมย์ครับ
มันก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะนะ แต่เป็นน้ำพุร้อนค่ะ นี่ค่ะ
กินได้เลยไหม
นี่พี่เมย์ครับ
ขา
ผมจะหาเหยื่อล่อมาให้ได้
หาเหยื่อล่อ
รู้ไหมครับว่าทำอะไร
ทำอะไรคะ
เดี๋ยวกัน อย่าเพิ่ง ดูนี่เหยื่อล่
อย่าให้ถุงตกนะ
อของมัน
ค่อยๆสิ โอ้โห
เทเลยเหรอ
เล่นเทเลยนะ
มาเต็ม มา
<laughs> เอาแยกของเขาอีก
พี่เมย์เทหมดเลยครับ
เทหมดเลย
ค่ะ เทเลยค่ะ โอ้โห
เต็ม
เต็มปลาเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะวันนี้ก็
น้ำพุร้อนนี่มีของเล่นหนังอื่นเต็มเลย
เป็นของเล่นอื่นเอ้า
เดี๋ยวไปเล่น
หมดทั้งสองถุงแล้วเหรอคะ
หมดแล้ว
เอาทำไมเร็วจัง
เดี๋ยวไปเล่นกันได้ไหมครับเดี๋ยวไปออก
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเล่นกันเนาะ นี่ก็จะเป็น ทางเดินนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็เนาะ ตอนอันนี้พี่เมย์มาตอนเย็นนะคะ หลังเลิกงานเลิกเรียนกันเนาะ
เดี๋ยวครับ
ก็มาเที่ยวกันได้
ตามหาก๊อกมาตั้งนาน เหนื่อยแย่
<laughs> เหนื่อยแย่เลยน้องต้นน้ำตามหาก๊อกล้างมือนี่ค่ะก็มีแบบว่าเขามาออกกำลังกายอะไรกันด้วยนะคะนี่ค่ะบรรยากาศดีมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลาคุณผู้ชมกันก่อน
นี่เดี๋ยวไปรีวิวกัน โอ้ยอย่าเพิ่งรีวิว
ลาคลิปนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่เมย์ต้นน้ำอบด้วยนะค
หาย
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ะ
Subscribe ให้พี่ Momay Tonnam Aobaob ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย